ดูดวงชาวราศีธนู ช่วงนี้เสน่ห์แรงจนได้เรื่องนะครับผมในวันที่ 15 ถึงวันที่ 30 มีนาคมนี้ ดวงชะตาของท่านนะครับตกตำแหน่งอะไร The Moon มนต์เสน่ห์มนต์จันทราเข้ามาจัดหนักจัดเต็มไม่ใช่ปัญหาต่างๆตึงเครียดนะเขาเรียกว่าตึงเครียดเกี่ยวกับเรื่องมนต์เสน่ห์จนได้เรื่อง ครับทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาประเดประดังทำให้ท่านรู้สึกอึดอัดรู้สึกจำแย่แล้วแต่ก่อนอื่นกดไลค์นะครับผมกดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง นะครับผมให้ค่าครูหมอซันก็ได้นะครับกดไลค์หมอซันหน่อยนะครับผมขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายทางด้านเรื่องการงานการเงินและความรัก เราผมดวงชะตาในช่วงนี้บอกได้เลยว่ามันแรงเกินเกี่ยวกับมนต์เสน่ห์ครับผมดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งมนต์เสน่ห์จัดหนักจัดเต็มชาวราศีธนู ด้วยบุญกุศลวาสนาไปไหนเนี่ยสาวๆเห็นแล้วรู้สึกโอ้โห มันตาตึงตรงกลางหัวใจ แล้วผมหนุ่มๆเห็นแล้ว อาจารย์ช่วงนี้หนูฮอตเป็นพิเศษ ครับบุญกุศลวาสนาเข้ามาจัดหนักจัดเต็มแต่งตัวเซ็กซี่เย้ายวนหนุ่มๆเห็นครับโอ้โหสะดุ้งกันหมด ครับผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาของท่านจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาเกี่ยวกับมนต์เสน่ห์ครับผมตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ 30 ในมีนานี้ตกตำแหน่งเป็นไปได้ด้วยดีถ้าได้ทางด้านเรื่องความรักจะสุขสมสมหวังดังใจหมายเอาเปิดไพ่ก่อน ด้วยบุญกุศลวาสนาดวงนี้อัศวินขี่ม้าถือดาบก็ว่าเป็นคนที่มีความตั้งมั่นมีมนต์เสน่ห์อย่างแรงมุ่งมั่นพร้อมที่จะไปขอเบอร์แลกไลน์เข้าไปพูดคุยเข้าไปเจรจาเข้าไปต่อรองต้องกล้าสิ ไม่กล้าแล้วมันจะได้เหรอเพราะฉะนั้นด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์ลุยโชค เรื่องราวต่างๆตกตำแหน่งความตึงเครียดนะในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินเราผมไม่กล้าที่จะเข้าไปเจรจาเข้าไปต่อรองเข้าไปพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆในความรักที่จะเกิดขึ้นในโชคชะตาด้วยมนต์เสน่ห์โชคชะตาในครั้งนี้ปัญหาต่างๆมันตกตำแหน่งเจ้ากรรมนายเวรก็คือว่าคนคนนั้นอาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรกับท่านมาตั้งแต่ชาติปางก่อนก็ได้ นะผมทุกสิ่งทุกอย่างที่จะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านควรที่ต้องคิดพินิจไตร่ตรองว่าคนคนนี้ ทำไมหน้าตาคล้ายเรามันดูมีเสน่ห์เหลือเกิน พูดจาจ้าจ๋าอ่อนหวานอ่อนโยนสังเกตให้ดีคนคนนี้ใช่หรือไม่ เราแอบไปดูแอบย่องไปดูก่อนว่าเขาเป็นคนยังไง ครับผมด้วยเรื่องราวต่างๆในโชคชะตาให้ท่านวางแบบแผนมองการไกลถึงอนาคตแปลว่าอย่าเจ็บซ้ำสองนั่นเองความรักของคุณไม่ใช่ครั้งแรกแน่นอนครับผมมันอาจจะมีปัญหาต่างๆเข้ามาเจ็บซ้ำสองฉันจะไม่เจอเรื่องราวต่างๆที่เข้ามารุมเร้าแน่นอนในโชคชะตา ด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาฟ้าดินปกปักคุ้มครองรักษาถามว่าโชคชะตานี้มีเกณฑ์ชะตายังไงก็ต้องบอกไว้เลยว่าต้องยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีเสน่ห์ของท่านแรงก็จริงแต่ถ้าท่านไม่กล้า ไม่เข้าไปพูดเข้าไปต่อรองเข้าไปเจรจาก็ไม่ได้ มันต้องเข้าไปสู้ครับยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอดทนอดกลั้นนะผมเตรียมพร้อมกับปัญหาต่างๆดวงชะตานี้ตกตำแหน่งดาบสองไขว้คิดพินิจไต่ตองให้รอบคอบให้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดมันถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ ครับด้วยโอกาสทองโอกาสดีนกน้อยจะนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนา ท่านจะได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลใครบางคนเข้ามาจีบเข้ามาพูดคุยเข้ามาเจรจาต่อรองเข้ามาขอเป็นแฟนถึงขั้นข่าววิวาข่าวมงคลก็ได้ นะผมจะมีข่าวดีเข้ามานะผมตั้งแต่เดือนนี้เขาเรียกว่าดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายแต่เกิดความตึงเครียดนะเหมือนวุ่นวายเยอะไปหน่อย นะผมในโชคชะตาของท่านให้วางแบบแผนมองการไกลถึงอนาคตคือเรียกว่าไปให้ไกลสุดขอบฟ้า ถึงขั้นเขาเรียกว่าฉันขอเธอแต่งงานเลย ฉันจะอยู่กับเธอไปจนวันตาย ฉันจะนะผมนั่งเกาะเธอไปตลอดเธออย่าคิดมีใหม่ได้ต่อไปนี่คือการวางแบบแผนประเพณีในโชคชะตาของท่าน นะผมด้วยบุญกุศลวาสนาขออนุญาตหยิบไพ่ก่อนนะจ๊ะ การจะตกตำแหน่งการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาในปี 2568 แต่งแน่อาจารย์หนูแต่งแน่ๆเที่ยวนี้ ครับผมพิมพ์มาบอกหมอซันด้วยนะในโชคชะตาโชคชะตาของท่านได้ริเริ่มต้นอะไรใหม่นะผมจะได้พบกับข่าวดีข่าววิวาแน่นอนได้ริเริ่มต้นกับใครบางคน นะครับหยิบไพ่ก่อนตกตำแหน่ง The Death เลยนะครับโอ้โหครับผมเพราะฉะนั้นทางด้านเรื่องการงานการเงินความรักทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะมีเรื่องข่าวไม่ดีเข้ามาปะปนกันบ้าง แต่เรื่องราวดีๆยังตกตำแหน่งที่ดียังเชื่อว่าเป็นไปตามนั้นแต่เรื่องตกตำแหน่ง The Death มีบ้างครับมีคนคิดไม่ดีคิดร้ายบ้างกลั่นแกล้งในโชคชะตาของท่านบ้างเพราะฉะนั้นท่านควรที่ต้องอยู่ด้วยตัวท่านเอง ด้วยบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่ง The World นะผมแสงสว่างมนจันทราเทวดาส่งมอบดวงแก้วมณีดวงนี้จะได้ข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มเงินทองไหลมาเทมาผสมเร็จชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาของท่านแล้ว ครับอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างในโชคชะตาให้ท่านปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาเรื่องราวต่างๆปิดวาจาให้เงียบอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับใครใดทั้งสิ้นข้าพเจ้าขออยู่กับตัวข้าพเจ้าเองถือดาบตั้งขึ้นจัสติกเกิดขึ้นทำตามแบบแผนประเพณีกฎบ้านกฎเมืองมีกฎสวรรค์มีกฎนรกมีกฎโลกแห่งวิญญาณมีเพราะฉะนั้นท่านทำตามแบบแผนตรงไปตรงมาอย่ามาผิด ตุกติกซ่อนเร้นพูดไปตรงๆเลยครับผมแต่ว่าอย่าแสดงตัวตนที่แท้จริง พอเข้าใจความหมายนะอย่าแสดงตัวตนที่แท้จริงก็คือว่าเราเป็นคน พูดมากเราก็พูดน้อยแล้วกันถ้าเราเป็นคนพูดน้อยเราก็พูดมากขึ้นมาเพราะฉะนั้นอย่าแสดงตัวตนที่แท้จริงท่านอาจจะได้ พลิกชะตาชีวิต แล้วผมเรื่องราวต่างๆการพลิกเปลี่ยนแปรผันตกตำแหน่ง นะพระราชาแห่งไม้เท้าบ่งบอกถึงว่าวัยกลางคน ครับที่มีลักษณะความเข้มขรึม นะผมหรือใครบางคนที่เข้ามาอยู่ตำแหน่งวัยกลางคนเนี่ยจะนำพาซึ่งการเปลี่ยนแปลงมาสู่ตัวท่าน เพราะฉะนั้นในโชคชะตาบุญกุศลวาสนานี้ท่านจงเปิดรับทุกเพศทุกวัย เรื่องราวต่างๆจะนำพาไปสู่เรื่องราวต่างๆเพราะฉะนั้นท่านคงเปิดรับ และซันมันเกิดขึ้นในโชคชะตาปักธงรอเตรียมตัว เราข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มถ้าถามเรื่องธุรกิจการงานการเงินบ้างก็เป็นไปได้ด้วยดี ดวงนี้มีเงินมีทองเหลือกินเหลือใช้ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชค มีเงินมีทองเข้ามาประเดประดังสุขสมสมหวังดังใจหมายทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะเกิดความแช่มชื่น เกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีสุขสมสมหวังดังใจหมายได้รับข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่น เปิดไพ่ก่อนมีดดาบล้อมรอบข่าวกำลังดีอยู่ ไพ่ขึ้นมาบอกว่ามีดดาบล้อมรอบปิดหูปิดตามันก็เป็นช่วงชะตาของคุณที่บางครั้งบางคราวเราเห็นแต่ว่ามันยังโดนอะไรบางอย่างปิดอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาวิธีแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาว่าดวงชะตาของข้าพเจ้าเหมือนโดนกลั่นแกล้ง คนไหนกลั่นแกล้งโชคชะตาคนนี้เป็นเจ้ากรรมนายเวรดูลักษณะแล้วต้องแข่งแย่งชิงดีกับเรา เราไม่พร้อมที่จะไปเป็นศัตรูกับใครแล้วก็หนีไป หลบหลีกออกไป นะผมในโชคชะตาบุญกุศลวาสนายังตกตำแหน่งพระราชาแห่งเหรียญ นะผมพระราชาแห่งเหรียญบ่งบอกถึงความมั่งคั่งร่ำรวยมั่นคงเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ดวงชะตานี้จะสุขสมสมหวังดังใจหมายถ้าเปรียบเสมือนความรักท่านมีเกณฑ์ชะตามั่นคงทางด้านเรื่องความรักเขาเรียกว่ามีแฟนมีคู่มีเนื้อคู่ที่ดีอยู่กันยืดยาว ครับดวงชะตานี้จะสุขสมสมหวังดังใจหมายในเดือนนี้ขอทำนายว่าเป็นไปตามนี้ นะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะผมเป็นกำลังใจกดนะเป็นค่าครูให้หมอซัน นะครับขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีนะครับกดไลค์หมอซันด้วยนะจ๊ะสวัสดีจ้า